สวัสดีจ้า นี่จะมาผัดกุ้งเด้อค่ะเด้อ ผัดกุ้งใส่เห็ดนางฟ้า ใส่พริกหยวกค่ะ ต้นหอมค่ะ ง่ายๆค่ะมื้อนี้ Happy valentine นะทุกท่าน ใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้า ใส่กระเทียมลงไปจ้าพี่น้อง กระเทียมหอมแล้ว สาวสาเอาเอ่อ หมูสับใส่นิดนึงนะจ๊ะ นี่หมูสับนิดนึงค่ะ ใส่หมูสับไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งจ้ะ หมูสับค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ ใส่กุ้งลงไปจ้ะ ผัดง่ายๆค่ะมื้อนี้บ่ยากจ้ะพี่น้อง Happy valentine นะทุกท่าน คลิปนี้ทักทายทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในความรักเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่ท่านใดมีความรักก็ ขอให้ความสุขเจ้าของหลายๆเด้อจ้ะ ความรักคือสิ่งสวยงาม ไม่ใช่เฉพาะแค่วันวาเลนไทน์นะคะ รักกันทุกวันค่ะ สาวๆยังไม่ปรุงรสนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปจ้า เห็ดนางฟ้าสวยสวยค่ะ สวยงามมาก ใส่นี่ ปาปริก้าหรือว่าพริกหยวกนะคะ สีสวยงามมากเลยค่ะ สีสวยสวย เห็นท่านเห็นหลายท่านท่านดิบเนาะค่ะเนาะ สาวๆยังไม่ทันได้ลองค่ะ สวยมาก Happy valentine เมนูนี้จ้า ง่ายๆค่ะ ปรุงรสจ้ะ น้ำมันหอย หอยแล้วก็ ฝาเขียวค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ จะเพิ่มความหวานค่ะ น้ำตาลทรายค่ะบ่แม่นผงนัวเด้อจ้ะพี่น้อง มือหนึ่งถือกล่องเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ขากล้องค่ะ คลุกให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันจ้า ทิ้งไว้สักพักค่ะ ใส่ ขออนุญาตใส่ ผงนัวจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่หลายดอกค่ะ หอมหอมพี่น้องบาดนี้ หอม เมนูวาเลนไทน์จ้า ฮักกันเด้อพี่น้องจ้า รักกันทุกวัน ใส่ต้นหอมลงไปจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ ผัดกุ้ง เมนูเมนูนี้ทำให้พ่อบ้านทานนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า ของวันนี้ค่ะ สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ Happy Valentine Day นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า